เปล่า
เขาอันแม่สมัยสั่งให้ไอ้เปรี้ยว
อ๋อเหรอ
หวานอมเปรี้ยว
ทีนี้เรามาแล้วมัน
ว่าไหน
เรามีเยอะนั้น
เขามีสวนด้วยเหรอ
หวานอมเปรี้ยวเหรอ
เยอะเลย
เขามี
มีเป็นต้นทุเรียน
โอ้
สมัยก่อนสมัยพ่อเขา
โอ้
ปลูกไว้
พ่อแม่ปลูกไว้ให้
อืมอร่อย
ปลูกไว้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ
อร่อยอยู่ดิ
เป็นไหมทีนี้
อืมใช้ได้เลย
พ่อเขาเป็นครู
นี่แมนแบบตั้งแต่รุ่นนั่นของเคยเขาไม่เท่าอ่านนะแม่
เป็นครูและเป็นลูกชายของกำนัน
อร่อยอร่อย
ที่เขาก็เลยเยอะเนาะประดา
ไม่น่าเชื่อ
อืม
ที่นั่นมีคนอยู่
แต่เรากินเยอะไม่ได้เราร้อนใน
มันเป็นเขาอ่ะงงมากเลยอ่ะ
อยู่ในหุบเขาไง
เมื่อก่อนเดิน
เสือเสือดูดู
จากบ้านก็ขึ้นเขา
ลุงบอกว่า
ว้าว
ถ้าไม่มีเรื่องลุงพลนี่ฉันคงไม่รู้จักพวกเจ้าเนาะ
ฝนตกฝนตกฝนตก
แมน
เพราะฉันไม่รู้เลย
อืมยันไป 7 โมงเช้าพรุ่งนี้8
เด็กไปลูก
โมง
อืม ขอให้จริง
อืมยันรู้ทั้งวันเลยดูดิ
ไม่รู้ว่ามีพวกเจ้า
อู
ถ้าไม่มีเรื่องลุงพล
้
อืม
ก็จะเจ้า
ทั้งวันพรุ่งนี้ฝนตกทั้งวัน
รู้จักกัน
นี่หมดเลย70%
อ่า แต่ก่อนนะพี่ยูโร
อืม
อยู่ในหุบเขาจริงๆไม่มีหน่วยงานไหนไปช่วยเหลือนะเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นไม่มีถนนหนทาง
อืม อืมเอออืมแปลกเนาะ
มันบอกว่าตำข้าวนี่
อืม
ตอนนั้นแม่ดาอายุเท่าไหร่
อืม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
แต่ข้าวปีเนาะ
อืมค่อยว่าน่ะ
คือเจ้ารุ่นเดียวปีเดียวเลยเนาะ
อืมตอนที่ถนนมานะเนาะตอนนั้นน่ะค่อยยังหัวโล้นอยู่ได้ตอนที่เขา
หัวโล้น
ทำไมต้องหัวโล้น
อีแม่นะมาอยู่บ้านกเกาะละบ่
เขาเยอะไง
เขาเยอะ
ตอนมาอยู่บ้านเธอแรกอะได้ห่างแล้ว
กลัว ถ้าหัวโล้น
ยังไม่ได้ทาง
ยังไม่ได้เลยเนาะ
ยังไม่ได้เปรมพัฒนาก็
แม่อยู่กาฬสินธุ์
ค่อยก็ยังเห็นอยู่ยาชีมากอะทำยาชีอะ
อืม อืม
อ๋อ
อืม ยัง
ทำ
อืม
ยังขึ้นเขาไปกับพ่อ
แม่เท้าอ่านแม่เท้าอ่านก็คำเป็นเอ้อน้องเดี่ยวชุมคอยหนีเฮ้ยก็
อืม
เป็นอัน แม่คอยน่ะ แม่เท้าพูดคนน่ะเป็นอันเป็นเอ้ยเนาะ ทำเอิญ
ไปเลยเขา
อ้าวพ่ออาดอ้าวพ่ออาดนะ
อืม
อืม
อืมเป็นอ้าว
สมัยนั้นก็ตามปริญญาชีวิตมันหนึ่งเขาเจอมาเผือมันหลายเนาะเราเจอมาโท เอามาโทให้ลูกกิน
เอาทั้งได้สารอาหาร เออทั้งคักแล้ว
เจอมาโทหายแล้วนึ่งเขาลูกกินแล้วลูกหลายมันอิ่ม
อืม ดูแลแล้วไปห้ามมาไปห้ามมาแล้ว
อืม
ยางไปขอเขาห้ามมาแล้วกินแล้วหมดแล้ว ซื้อมาแล้วไปแล้วหาหน่อไม้ไปหาไปแล้ว
เมื่อก่อนไปไอ้นี่
อืมอืม
ขอข้าวพี่ยูโรเคยได้ยินไหม
ลูกพันหลายลูกพัน
หาขอข้าว
เอา
เจ็ดแปดเจ็ดแปดคนเนาะ
อาหารของป่า
อืม
ไปที่กาฬสินธุ์มันลงมาที่สกล
อืม อืม
มันแลกข้าวสาร
ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่า
แถวนั้นมันไม่อึดข้าว
เราไม่รู้เรื่องเลยทางนี้ไม่รู้เรื่องเราอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็ก
อืม
เอาก็มันอยู่ในหุบเขาเนาะมันไม่ได้นานเนาะ
เพราะว่าไม่ได้ ในเรื่องไม่ได้รู้เรื่อง
มันหาก็ได้มาได้หน้าช่วงที่อันได้ถนนไปเนาะได้ถนนไปแล้วก็พ่อได้เงินแน่ก็จ้างรถไถไป
เมื่อก่อนนะเหมือนเราสมัยนี้แหละตามข้าวก็ อันหมูกี้แหละมากินหรือมาดูด
เอ อ
ไก่แจ้
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
ส้วมนะไม่มีแหละน้ำก็ไปตักบงมองเดียวกันก็อาบ
หมู
อืม
น้ำก็ไปอาบที่นั่น
อืม
ตีนฮัดเออปะโปะมันอาบน้ำสาดสาด
อาบน้ำห้วยเนาะ
อืม
เอาแล้วก็อันเพลือ
ไม่ได้อายกันเลยนะผู้ชายก็นุ่งผ้า
เวลาอันเฮา ห้องน้ำก็ห้องน้ำเขียวแถวป่านี่แหล้วปวดกันแล้วติ้วติ้วติ้วไป
ขาวม้า อืมเข้าป่าเข้าดงไปนั่นน่ะเหมือนละเหมือนเขาถ่าย YouTube ลาวมาให้ทุกค่อยโอ้เบิ่งคือเฮิรนคอยเด้คือบ้านคอยเด้ก็ว่าอืม
คือหอดอดีตเด้ว่าไง โอ้ยฝนตกนะอันมองนี้มองลบมันเลยไม่ได้เนาะเฮินคนอ่ะฝนตกละสาดละเป๊ะละยามนอนนะ
เออ อืม ดังไฟย่างเสื้อผ้า
กล้องอะไรเนี่ยสี่ตัวเนี่ย
ของพี่ยูโรไม่ได้ไลฟ์หรอ
ไลฟ์สด
ไม่ไลฟ์ไม่ชอบ
ไลฟ์เลย
ชอบอยู่ที่สวน
โอ้ไลฟ์ที่สวน
ติดด่านจ้า
เก็บไปลูกเก็บไป
ก็พี่ยูโรบอกว่า อย่าให้ดันให้อย่าให้ดันยอดให้พี่ยูโรไม่ขึ้นไลฟ์
เอออย่างแหละก็อยากให้ไลฟ์อยากให้ไลฟ์ก็
ถ้าขึ้นไลฟ์ก็จะให้เขาช่วยดัน
ไลฟ์ด้วยกันเนี่ย
อืม
รู้เห็นพี่โรบอกว่า ติดตามให้ถึง20,000ด้วยนะไม่ขึ้นไลฟ์แล้วผมจะเลยดันให้
นั่นแหละ
<laughs> พี่เสือไม่เห็นดันให้เราเลย
เอาก็ขึ้น
ขึ้นไลฟ์แล้วก็ดัน
โอ้ยพูดในคลิปตลอดเลย
ไลฟ์พี่ต้องขึ้นไลฟ์
อืม
ขาดอีกเท่าไหร่นะ2,000กว่าใช่ไหม
ก็พูดเลยนะในไลฟ์นะให้เขามาติดตามที่ยังไม่มา
ขาด 2,000 กว่าช่องยูโรธิดาเศรษฐีจะครบ20,000 sub นะฮะถ้าไม่ถึง20,000แกก็จะไม่กลับไปต่างประเทศนะครับ
จนกว่าเสือจะเป็นอื่น
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เงินเดือนกับเขาเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ไปกดติดตาม
ลืมเครื่องอีกเครื่องหนึ่งอยู่
ให้พี่ยูโรกันนะคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามช่องเสือพาไปนะช่องนะย่าชิ
ก็เลยไม่ได้
สำเร็จแล้ว
กกอกนะแล้วก็ช่องป้าเทบ้านนะที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะก็ไป
จำได้ไหมจำได้ไหม รหัสเข้า Google
นะกด Subscribe ให้กับช่องพี่ยูโรกันด้วยนะครับ
อันนี้ไลฟ์สดด้วยเหรอ พวกเจ้าไลฟ์สดแต่พวกเจ้าไม่
ไลฟ์สด
ไลฟ์
คุยกับ FC
เอา FC ดูเรากิน
โอ้สไตล์ย่าชิอยู่แล้ว
โอ้ยตายแล้ว
สไตล์ย่า
คุณฟอฟันไม่มีคุณกันตพรนะฮะ คุณตะวันนะฮะคุณซีเจนะฮะ
เนี่ยค่อยว่าจะขึ้นไลฟ์สั่งก็ แลนหนีเบิดเลยมันกินัไม่ได้ตอนนี้มันแบตเมิดเหลือ1
ขอบคุณนะคร บ
นาที อันนี้ก็เหลือ 3 ชั่วโมง
ย่าจะเอาไว้ก็เทเอานะก็จะเอาของกลับบ้าน
จ้าจ้า
นะคุณซัมซุงที
ใส่ถุงนี่เลย
กินอิ่มแล้วก็ขอบคุณนะพี่ยูโรเอ้ยแซวแซวหนีเราได้บัตรนี้
จีนะคุณประคองนะครับผม คุณจิรัตน์นะฮะ
จับแบตไปเรื่อยเลย
จะไปแล้วเหรอ
แบตเหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
คิดถึงทุกคนเลยวันนี้ฉันเหงาอยู่ที่นา
ใช่ใช่ใช่เนาะ
นั่นแหละค่อยเหงา
ฉันนอน
นะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเทปูนตรงนี้แหละนะครับ
ค่อย ก็เลยโทรหาเจ้าโอ้ก็ขึ้นหอดจะเด้
แบตเตอรี่
ไว้กินข้าวกันเนาะนะ
ค่อยว่า
ฮะ
บัดนี้ว่าข้ามมา
ขอบคุณนะคร
แบตเตอรี่
โทรมาเ
ับ
อ่ะ
จ้าเข้าไปส่งโอ้โห
คุณจิรัตน์
ทำไมนะ
คุณพัช
ก็ค่อยคิดเสือ
ไม่เห็น
นีคุณ
จะเด้
เวลาบอก
รัศมีนะฮะ
ค่อยว่า
ลูกสาวหลานสาว
สาวๆรุ่นเดียวกันนะคุยกันมันเลยจ้านะ
ก็เกรงใจจะเด้เจ้าละ
ตามที่
ไม่
หมื่นข้ามก็มาให้ทุกคน
ค่อยลืม
ตอน
กิน
คุณเฮลโล
ค่อยลืมที่บ้านนะ
คุยกันน่ะค่อยลืมว่าค่อยบอกเจ้าว่าทำน้ำจิ้มไว้แล้ว
ค่อยจะทวงเอานะ
อ๋อตอน
เออค่อย
เฮลโล
คุยกันตอน
ลืม
คลับนะฮะสวัสดี
กลางวันน่ะเนาะ
ไม่ได้พูดไงไม่ได้
ครับ
อืม
บอกไง
คุณแม่ส้ม 33
ลืม
ค่อยก็ว่าอยู่อัน
นะฮะ
ค่อยเห็นไลน์เจ้าอยู่
จารุพรคนงามนะ
เออ
ทุกคนเข้าไปเบิ่ง
พี่สำราญ
เออ
อยู่
อ้อนินนะครับ
เออเออ
เข้าไปกดไลค์ให้
ขอบคุณนะครับผม
ไปทำไง
ก็วิ่งไปนี่บอกใครบอกก็ยาชีเอายาชีดูอยู่บัตรบานวะ
รู้อยู่แต่ไม่ได้คอมเมนต์ กดไลค์ให้แต่ถ้าคอมเมนต์มันต้องสวัสดียาวเลย
อืม ก็ละให้
ย้ำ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 นะฮะพี่ยูโรยังขาด 2,000 ซับกว่าๆนะ <coughs> ถ้าอยากให้พี่เสือหุ่นดีนะรีบกดติดตามพี่ไวๆนะ พี่จโรจะได้กลับไปนะ
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นพี่เสือจะอ้วนขึ้นวันละครึ่งโลวันละครึ่งโลนะฮะ
ข้าวอร่อยมาให้กินทุกวันทุกวันเนาะ
เนาะ
เอา อะไรเนาะบาท
คุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะ
ขอน้ำด้วยอ่ะ
อันนี้เอาไว้นี่เด้อ
อ๋อเหรอ
เอาเลย
เอาไว้นี่แหละ
ขอน้ำนั่นเนี่ยเอาไว้นี่ไว้น้ำ
เอาไว้นี่ไหนไม่หมดเลยนี่เอาไว้นี่หมด ถั่วนี่เอาไหมถั่วเอาไว้
ไม่เอาที่บ้านนี้
เอาไว้นี่แหละให้ย่ากิน เอาแต่กล่องครับ ผักนี่แหละบ้า ผัก
เราจะทำเอาบ่เราทำกินบ่ยังไง
นี่ไงผัก
แล้วแต่ย่าแล้วมันไม่มีอะไรเส้นนี้ก็กินได้
ใช่
เส้นอะไรก็กินได้หมดแหละ
ที่จะ
ลวกให้นิ่มๆแล้วใส่
น้ำที่วันนี้ขอ
เออ
ถ้ากระเทียมเจียวไม่มีไม่ได้นะต้องมีกระเทียม
ค่าหนึ่ง พี่ไม่เอาเหรอ
เอาให้ป้าดา
เจียว
พี่ยูโรไม่เอาเหรอ
ก็เอาไว้นี่ไงเอาให้พวกเจ้ากินนี่
เออนั่นแหละจะเอาไปใส่มาม่า
เออจะเอาไปใส่นะ
ไป
ไปใส่มาม่าใส่อะไรก็ได้ป้าดา
เออใส่มาม่าใส่ส้มเส้น
เหรอ
ต้มอะไรนะ
อ้าววันนี้ป้าก็คือดังมากแท้วันนี้
อ๋อ
เส้น
70%นะพี่ยูโรดูแล้ว
ผลเหรอ
มันดังมาจากแถวบ้านพี่ยูโร
แล้วพอหมดแล้วนี่จะเอาคืนพี่ไหมนี่
โอ้ยอยากเอาไปก็เอาไปเถอะป้าดาโอ้
ไม่
ที่บ้านค่อยเต็มอยู่ไม่ว่าอะไรต่อมีอะไร
อะไร
ขวด
เอาเก็บไว้ใช้ไม่เป็นไรหรอก
ขวดเอาไว้ใช้
ค่อยซื้อเอาใหม่ค่อยเป็นคนชอบซื้อนี่
ไม่ถ้าคืนจะได้เอามาคืน
คืนทำไมเอาไว้ใช้ไป นี่พริกก็รัดไว้นี่
เออมาเดี๋ยวรับก่อนนะรับไว้ยาก
สวัสดีค่ะคุณแม่ซูซาน่าสวัสดีค่ะ
คุณแม่ซูซาน่าสวัสดีค่ะ
<chuckles>
ค่อยก็จะได้ลงไปนอนบ้านลุงป้าของได้บ้าน
คุณจันดี
เหรอ
เออ
เลิศเนาะ
ยาก็ยังไม่ได้อาบน้ำ
วันนี้เป็นเชฟฟิน
จ้ะ ป้าบอกว่า ให้ไปนอนนะนี่แหละนอนนี่แหละเอานอน
ไม่เอาไม่ใช่ของเรา
เหรอของยาก
ของญาติ
อันนี้ล่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อิ่มมากค่ะขอบอก
นี่ไปให้สองเซฟสองเซฟก็ชากิน
ค่ะกินนี่อย่าง
ชากินข้าวค่อย
ถ้ากินข้าว
อ้าวป้ายังไม่กินอีกเหรอ
หัวอาหารก็มี
โอ้โหแต่เลือดตน
มันกินกับข้าวมันกินกับ
อาหารแห้งต่างหากอาหารสดต่างหาก
มันกินกับข้าวคนแล้วมันไม่อยากกินอาหารเม็ดมัน
ใช่
เจ๊งมาทุกตัวแหละ
อืม
กินอะไรกันคะ ก๋วยเตี๋ยวบกครับผม
อิ่มมาก
พี่ยูโรทำก๋วยเตี๋ยวบกมาเลี้ยงสวที่นา
ดูท้องสิ
9 เดือนแล้วค่ะ
คุณออมสวัสดีค่ะเป็นยังไงมั่งค
พี่ยูโรทำก๋วยเตี๋ยวบกมาเลี้ยงนะฮะ
อ๋อมารีดลูกให้หน่อยนี่
ะ
<laughs>
เหมือนมากเลย
มารีดลูกออกให้หน่อย
เหมือนท้องจริงด้วย
เอาแล้วมาเมืองไทยก็จะได้น้ำหนักกลับไปแล้ว
มาอยู่โคกหนองนานี่เหรอ
ใช่ กินทุเรียนวันทุกวันน่ะคิดดูดิ
เออ
เนี่ย
เออ
ย่าชี้พากินน่ะ
สงสัยจะ
ทุเรียน
สงสัยจะแฝดแน่ๆเลย
ตายเป็นไปได้ยังไงคะ
เนาะ
อืม
ยังไงพ่อคนไหนไม่รู้สองคนเนี่ย
พ่อมืดแล้วพ่
พ่อมืดพ่อ
อมืดแล้วพ่อเสือนี่ โอ้ย
ดูหัวเราะชอบใจ
เออคุณอีแซกสวัสดีค่ะคุณลำเจียกสวัสดีค่ะ
มองไม่รู้
คุณเคเค
ป้าดาอยากกลับบ้านเต็มทน
สวัสดีค่ะ
อยากกลับบ้านแล้วพ่อ
ไป
ท้องอืด
ไปเดี๋ยวนี้
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
คนผอม คนผอมเนี่ยทำยังไงก็ไม่อันนี้เนาะไม่ลำบาก
เนาะ
ถ้าอ้วนเนี่ยโอ้ยลำบากมาก
คนผอมก็
ไม่ได้
ติดยำเลย
ปวดเข่าเป็นอยู่นะคะ
ไม่ได้ ต้องไปส่งคุณยูโรนะ
ไม่ต้อง
ให้แม่ดานั่งรถเป็นเพื่อนไป
ไม่ส่ง อ๋อแล้วไม่ได้จะกลับมาไง
ส่งไปไหน
ก็พี่ยูโรมาส่งแม่ดาไง
อ๋อ กลับไปกลับมาวะ
ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวไปส่งที่ยูโรก่อน
เดินไปก็ได้
ไปไปมาก็6 โมงเช้าแม่ดาก็ขึ้นไลฟ์เลย
เออ
<chuckles> จะเอาสัก 10 ไลค์ก็เอาเลยอะ
ทางเข้ามันไม่มองไม่เห็นนะไม่มีไฟเนาะ
เออเข้ามาเนี่ยเนาะ
นี่ลืมอะไรเนี่ย
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปเลยเด้อปะนี่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญโอ้โอ้เจ้าภาพ
ไป
อะไรนะ
ไปหลั
<chuckles>
เพลงอะไรนะป้าไทยบ้าน
บไปนอน
คิดทองให้ได้ทองนะ
ที่ ไม่ที่เราฟังนะเพลงอะไรนะที่เราเปิดนะ
ขอให้ได้แฝดหญิงแฝดชายนะ
โอเค
ทำความดีอะไรเพนเลยวะ
คะ
เอา
เพลงอะไร
อ๋อ
เพลงอะไร
เดี๋ยวอะไรวะนางฟ้า
ไปแล้ว ไปหลับไปนอน
นางฟ้า
ฟังนางฟ้ามีจริง
นางฟ้ามีจริง
พรุ่งนี้น่ะทำอะไรกินกันตอนเช้าอ่ะ
อืม นั่นเอาอีกแล้ว
อ่าแค่ <laughs>
ก็ยังคุยกันอยู่
คิดเรื่องให้เราอ้วนอีกแล้ว
เออก็ยังคุยกันอยู่ว่า
ไม่ใช่
เออ
นี่ไงป้าไทยบ้านบอกว่า
เห็น เมื่อ
เออ
นางฟ้านี่ไง
เห็นตอนเช้าทำกินกันไงว่าจะ
เขาก็เลยบอกว่านี่ไง
เออ
มาอยู่เมื่อเช้าโอ้ยไม่ไหวร้อน
เออ
มาก็ได้มา
มันเมื่อเช้ามันร้อนแต่เช้าเลย
ตอนเช้าเนี่ยว่าจะมาโอ้ยไม่มาหรอกทำอยู่สวนเราดีกว่า
อืม
อืม
พี่พักผ่อนเต็ม
เห็นพี่
ว่าจะมากินข้าวด้วย
ที่ไปเลย
เห็นพี่ยูโรทักมาในไลน์หนูอยู่ว่าทำอะไรกิน
เหรอเออ
หนูบอกตำน้ำพริก
ไปดีกว่าไม่พูดมาก
ปีอันนั้นนะปีที่แล้วปีที่จะมานะ
เออ
ตี 4แล้วก็มาเอิ้นค่อย
พี่สีเราซื้อปลาตั้งโกมาแล้วเนาะ
เออไปมาตะโกมาแล้ว
ซื้อปลาตั้งโกนับเต้าหู้มาแล้ว
ไปแล้วนะคะ นางฟ้าผู้ใจดี
เดี๋ยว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 เรามาต่อแถวส่งเขาเหมือนที่เขาส่งเรานะ
อ๋อ
เห็นไหมที่เขามาส่งเราที่ประตูบ้านนั่นไง
เออ
มาต่อแถวมาต่อแถวเร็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 ว
อืม ต่อแถว
ต่อแถวต่อแถวเรียงตามอายุเลยเรียงตามอายุเร็ว
โอ้ยแมงขนุนตัวนี้
เอามามามา อย่างนี้
แมงขนุนแมงขนุน
เก็บเสื้อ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 
โอ้โห
เก็บเสื้อก่อนบ่
อืม
ฟ้าเริ่มมาบเทบะนี่
เราจะยืนกันตรงนู้นไม่งั้นกล้องจะจับไม่ได้ไง
แมงขนุนแมงขนุน
เดี๋ยวจะ ต่อแถวนะส่งคุณยูโรเหมือนที่คุณยูโรเขามายืนส่งเรา
แล้วเอากล้อง ไปตรงไหนค่อย
ตรงนี้แหละถูกแล้วแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะย่าชินั่นแหละ
อืม
เอาไว้ตรงเสือเหรอ
อืม ใช่เอามาที่
อืม
ไม่งั้นจะมองไม่เห็น
เอามามา
นั่นแหละเร็วๆๆไปแถวแถวเข้าแถวเรียงตามลำดับอายุเรียงตามลำดับอายุ แต่เราก็
ต้องโกรธก้อย
ผู้ชายก็โค้งผู้หญิงก็ถอนสายบัวเวลาเขาทำเหมือนตอนที่มาส่งเราเห็นไหม
แบบนี้ป่ะ ไม่ ทำแบบนี้ป่ะ
เออนั่นแหละห่างกันนิดนึงก็อย่าซ้อนกันมากเดี๋ยวกล้องมองไม่เห็น
ใครมาส่งเรานะใครส่งเรานะ
เหยียบลงมานิดนึงป้าเทบาเดินหน้าไปนิดนึงมันจะได้ เดินหน้าไปหนึ่งก็โอเคมันจะได้มองเห็นกันทุกคนโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ดูกล้องอีกทีหนึ่ง
โอ้ยยากกับพระเจ้า
โอเคเห็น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 ทุกคนเห็นทุกคน
อย่าเพิ่งตกนะฝนนะอย่าเพิ่งตกนะ
เห็นทุกคนเห็นทุกคน
ถ้ายังไม่ได้อาบน้ำนะ
อาบแล้วเหลือแล้วก็ที่นอน
เรามาเข้าแถวส่งพี่ยูโรนะฮะ
พี่เคยจะอาบน้ำแล้วก็จะลงไป
แต่ไม่เท่าพี่ยูโร
เวลาเราไปบ้านพี่ยูโรอ่ะเขามายืนส่งเราที่หน้าประตูนะแต่เราไม่ได้ถ่าย
ไม่ใช่แต่ถ้ายูโรแล้วเรานี่แหละเรา พูดน่ะค่อยก็ไม่น้อยหน้าเด้อจ่อยๆเลย
เออสนุกดีนะพวกเราเนี่ย
เออ
เราก็ได้คอนเทนต์ไปเรื่อยๆสนุกสนาน
เหมือนเด็กเล่นเนาะเราดูไปดูมาก็เหมือนเด็ก
อ๋อแล้วตรงนี้หน่อย
ย่อ ต้องย่อแบบให้สวยงามนะเหมือนคุณอะไรนะคุณหญิงป้าออนรัตน์อะไรนะ สวยๆสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขำใหญ่เลยค่อยมาอยู่แล้วค่อยแสดงไม่เป็นค่อยมาอยู่เลยค่อยมีแต่ขำกับขำ
โอ้ยตลกอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจับเข้าไปเป็นแม่ไอ้มืดได้ยังไง
เวลาเราไปบ้านพี่ยูโรเขาจะมายืนส่งเราที่ประตูแบบนี้นะคุณผู้
อื
เห
ชม
ม
รอ
นะฮะ เราเลยต้อง
อืม
อ๋อ
ไปแล้วนะคะสิ
ทำให้เหมือนที่เขาทำกับเรา
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณคุณยูโรนะคะ
ขอบคุณสำหรับอาหารแซ่บๆนะฮะอร่อยมากๆเลย
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวโบกนี่คือเราว่าอยู่แล้วว่าชอบชอบก็เลยทำมาให้
อืม อืม
อร่อย
แกบอกแกไม่เห็นน้ำตาลทรายที่เอาไปวางไว้ให้
แบบมันปลาแบงเอาอีกแม่นั่น
ไปเราแยกย้ายเข้าบ้าน
ไป
นะ
ฮะ
แบงน้ำข้อยอีกแม่น้ำมันนะ
อืม
พอบอกไปเข้าบ้าน
ไปเข้าที่นอน
แยกย้ายเข้าบ้าน
ค่ะก็เพียกย้ายนะคะย่าก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันไลฟ์ใหม่นะคะ
อืม อ่านเมนก่อนค่อยลง
สำหรับไลฟ์นี้นะคะขอ
ยังไม่ได้อ่านเมนเลยจะเรียกลงหนีอีกแล้ว
บอกโอ้ขอบคุณค่ะอะไรนะสวัสดีค่ะย่าอาชีมาจาก
โอ้ FC เข้ามาไม่ได้อ่านเลยจะหนีแล้ว
ช่องแอนค่ะโอ้ค่ะขอบคุณจ้า
เพราะพี่แอนยังไม่ลงไลน์เหรอ
ยัง
อ่ะสวัสดีค่ะคุณจำเนียน
แกเพิ่งขึ้นไลฟ์ได้ไม่นานเองแล้วพี่ยูโรก็มา
นะ อิ่มมากเลย ว้าเหลือ
ว้ายตกหนักอีกแล้วคืนนี้
อืม
เมื่อคืนตกไหม
ไม่ตกไม่ตก
เมื่อคืนไม่ตกนะ FC นะฮะแต่คืนนี้เสียงฟ้าร้องดังกระหน่ำแล้วก็เมื่อกี้ป้าที่บ้านเปิด Google ดูแล้วนะฝนตกทั้งคืนนะแล้วก็จะตกยาวไปจน
ตีห้า
ถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะฮะ
6 โมง นี่เอง
อาจจะมืดนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม นะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนลงไลน์เนาะ นะขอบคุณคุณนิวนะฮะแพชชั่นนะครับผมคุณซัมซุงทีจีคุณป้ามาลีนะคุณสุภาพรนะคุณน้องชนนะฮะสวัสดีครับ นะคุณ นะ อ่านว่าอะไรนะ คุณ คงเพชรหรือว่าก้องเพชรนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคุณแอนนี่นะฮ่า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 นะ
ค่ะฮ่าฮ่าอะไรเนาะ
คุณจรูนนะคุณนายเดชพลนะ
คุณซัมเบิง
คุณอุ้ยอุ้ยนะคุณแอปปุ้ม 123นะ
คุณบักเปิ้ลบีสวัสดีนะคะ
หลายท่านก็ส่งสติกเกอร์ขำนะที่พวกเราทำกันตะกี้มานะ
คุณจำเนียนสวัสดีค่ะ <laughs>
คุณ
คุณนิภาวดีสวัสดีค่ะคุณขวัญสวัสดีค่ะคุณจตุพรสวัสดีค่ะ
นะอุ้มอุ้มนะ ขอบคุณนะครับ คุณเอพรคุณทวันนะปุ๊ชาแนลปุ๊ก็ขับเนี่ยปุ๊เข้ามาด้วย
คุณจริยาสวัสดีค่ะ และ
นี่ปุ๊นี่
<laughs>
ปุ๊ชาแนลนะ
ส่งคำมาแล้ว
นะครับ FC นะฮะก็
คุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
นะเป็นบรรยากาศตุ้มโฮมอยู่ที่หน้าบ้านย่าชินะฮะวันนี้พี่ยูโรทำ
คุณเคเคสวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบกนะฮะทำก๋วยเตี๋ยวบกมานะแบ่งปัน
ก๋วยเตี๋ยวบก อ้าวนี่ไง ไปถึงไหนแล้วเนี่ยยูโรมาแล้ว
ฮะ <laughs> อยู่หลังบ้านน้อยคอยรัก
เอ๊ะ
อยู่หลังบ้านเสือนะครับ
<laughs> พี่ยูโรสวัสดีค่ะอ้าว FC เข้าไปกดติดตามพี่ยูโรด้วยนะคะ
ครับผมขาด 2,000 กว่าจะครบ
ได้ค่ะ
20,000 นะครับ เอาให้ได้ 20,000 ก่อนบินกลับ
อืม
ต่างประเทศเนาะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้า FC
ฝากติดตามพี่ยูโรด้วยนะคะ
นะถ้า FC ไม่ดันให้ครบ 20,000 พี่ยูโรก็จะไม่ได้กลับประเทศนะฮะ แล้วพวกเราก็จะอ้วนกันทุกคนทุกคนทุกคนไปเรื่อยๆนะ
อืม ยังไม่ทันไรว่าพรุ่งนี้ทำอะไรกินแล้วอะ
มือเย็นยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย
เออ
ถามถึงมื้อเช้าจะทำอะไรกินนะฮะโอ้พี่ยูโรนี่สุดยอดมาก
อืม
นะครับขอบคุณคุณถวันนะครับผมนะคุณ นะอะไรนะ มาทองเหรอฮะเอาชื่อแปลกจังนะขอบคุณคุณมาทองนะขอบคุณคุณประคองนะครับผมนะ ทำขนมจีนสูตรสุรินทร์ให้พี่ยูโรเกนสีเสือนะฮะ
อืม อืม
เนาะยังไม่ได้ลองนะยังไม่ได้ถามเลยว่าพี่ยูโรนะอยากจะลองใช้ชิมขนมจีนสูตรสุรินทร์หรือเปล่าเนาะนะครับ พี่ยูโรน่ารักมากนะขอบคุณคุณแอนนี่นะครับ
อืม
คุณรัตนาคุณถวันนะฮะขอบคุณนะครับคุณรัตตารุรักนะฮะขอบคุณนะครับ นะขอบคุณแอดมอมแมมนะฮะขอบคุณนะครับคุณของคุณลำดวนคุณพัดพัดนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ FC เดี๋ยวพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
อืม
ก็ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะไลฟ์สั้นๆนะฮะ
ค่อยก็จะลงไป
ก๋วยเตี๋ยวบกครับผมนะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวบกจากพี่ยูโรนะครับ นะวันนี้อากาศนะค่อนข้างอบอ้าวนะครับ
ไปอาบน้ำมาจะไป
พยากรณ์บอกว่าฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตกเนาะนะแต่คืนนี้คาดว่ายังไงก็น่าจะตกเพราะเสียงร้อง
ตกตกตกอ่ะ
นะดังคืนมาแล้วเนาะนะครับผมนะ
ลงไรยังไปลงไปลงในบ้าน
ลงไลฟ์แล้วนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่าน
ไปเดี๋ยวไปที่บ้านก็จะไปลงไรในบ้านนะคะ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
จะนอนเลยเลยลงมาอาบน้ำเที่ยงคืนเหรอ
เนี่ยอาบแบบนี้เลยเพราะมันอยู่ในตัวแล้ว
เหรอ
ขอบคุณนะครับผมคุณ สุดท้ายนะ
แบตหมด
คุณน้องชนนะฮะ
แบตหมด
คุณวัชเกิดนะฮะขอบคุณนะครับแอปเปิล123นะ วันนี้นะเป็นวันที่พี่เสือมี คลิปน้อยมากนะ แค่6คลิปนะเพราะว่าที่เราทราบกันเนาะนะลูกป้าไม่อยู่นะคอนเทนต์หรือว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นในระหว่าง วันก็ไม่มีอะไร เราก็อยู่ในพื้นที่นะฮะ เช็ดถูทำความสะอาดนะฮะ
สวัสดีค่ะ
บาย
ใครที่ยูโรก็มาถึงแล้ว
ให้ดีจ้ะเดี๋ยวเราจะ อ่านคอมเมนต์แล้วก็ลงไลน์
มันจะมี 10% 20% อะไรเงี้ย 70 100% อะไรเงี้ยมันยังไม่มี วันนี้ดูพยากรณ์อากาศก็ไม่
อ่ะเดี๋ยวฟ้าป้าแต่บ้านขอลงไลน์ก่อนนะคะคุณจตุพรคุณ50ค่ะ ไลน์นี้ก็ เจอกันตอนเช้ามืดนะคะจีนะไลน์นี้ก็ ราตรีสวัสดิ์เนาะหลับฝันดีนะคะไลน์นี้สวัสดีค่ะ
รอดูก่อน
ขอบคุณนะคะคุณซัมเบิงคุณหลานย่าสตอรี่ก๋วยเตี๋ยวบกเป็นยังไง ครับป้าอร่อยค่ะ
พากันไปไหน ฮะเสือ ฮะ เสือจะพากันไปไหน